นะ5ข้อนะวันนี้ปิดท้าย นะด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรม นะ5ข้อเราฟังธรรมเนี่ยฟังใหม่ก็ตามฟังซ้ำก็ตามนะ จะมีอานิสงส์5ข้อ นะ อานิสงส์หรือว่าประโยชน์นะประโยชน์ของการฟังธรรม ก็อานิสงส์นั่นแหละแปลว่าประโยชน์ <laughs> อานิสงส์แปลว่าประโยชน์ของการฟังธรรม นะ5ข้อ ในพระไตรปิฎกที่22ข้อที่202ถ้าเราได้ฟังธรรมะแท้ๆนะได้ฟัง ใหม่เลยก็ได้แม้ได้ฟังซ้ำก็ตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะมีอานิสงส์5ข้อ 1อสุตังสุนาติได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง 2สุตังปริโยธาเปติเข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้วนะอันนี้ เนี่ยแม้แต่ข้อแรกได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง บางที เราฟังครั้งนั้นครั้งแรกเลยโอ้ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังนะอสุตังสุนาติเราฟังครั้งแรกเลยก็โอ้อันนี้ได้ฟัง สิ่งที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน นะ หรือบางทีก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ เราฟังหลายครั้งเลยแต่อุ๊ยอันนี้เหมือนไม่เคยได้ฟังมาก่อน ขนาดเรื่องนั้นนะเราฟังอยู่นะเราตั้งใจฟังด้วย แต่พอมาฟังซ้ำอีกทีเอ้าเหมือนได้สิ่งใหม่ เหมือนได้ความรู้ใหม่ เหมือนได้สิ่งใหม่เอ้าตอนนั้นทำไมเราฟังเราไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ยินเอ๊ะทำไมเราไม่เข้าใจ เอ๊ะรู้สึกว่าท่านยังไม่ได้บรรยายตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบรรยายแต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจ อย่างนี้เป็นต้นนะจะรู้สึกว่าตัวเองได้ฟังสิ่งใหม่ ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังอสุตังสุนาตินี่อานิสงส์ของการฟังธรรมนะแม้จะฟังซ้ำอันเดิม แม้จะฟังซ้ำอันเดิม ถ้าฟังอย่างสัมมาทิฏฐิยังมีปัญญาเนี่ยนะจะเหมือนได้ฟังสิ่งใหม่ นี่เป็นความมหัศจรรย์ นะ บางครั้งก็ได้ฟังครั้งแรกเลยแล้วก็ได้ฟังสิ่งใหม่เลยบางครั้งก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกครั้งที่สองที่สามเคยฟังมาแล้ว กี่ครั้งก็แล้วแต่เราฟังซ้ำไปโอ้มันชัดขึ้น มันโอ้มันเหมือนได้ฟังสิ่งใหม่ นะนี่เป็นสัจจะของการ ได้ฟังธรรมะแท้ๆจากผู้ที่รู้แท้จะเป็นเช่นนั้น ได้ฟังธรรมะแท้ๆจากผู้ที่รู้แท้จะมีอานิสงส์ข้อที่หนึ่งเคยไหมเราเคยฟังซ้ำแต่รู้สึกว่าเหมือนได้อันใหม่เคยไหม นั่นแหละมันจะมีจริงอย่างนั้นน่ะ ฟังซ้ำแต่เหมือนได้ฟังอันใหม่ เนี่ย เราสามารถตรวจสอบสัจจะของพระพุทธเจ้าได้เช่นนี้ ข้อที่สองสุตังปริโยธาเปติ เข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้วโอ้ที่ฟังแล้วก็ชัดขึ้นโอ้ตอนนั้นเราก็ว่าเราเข้าใจแล้วนะโอ้เข้าใจชัดกว่าเดิมอีกนะอย่างนี้เป็นต้น หรือตอนนั้นมันยังไม่เข้าใจเท่าไหร่โอ้ฟังคราวนี้ชัดขึ้นไปอีก หรือเราว่าเราเข้าใจแล้วโอ้ชัดขึ้นไปอีกก็มี นะกังขังวิหารติ บรรเทาความสงสัยเสียได้นะไอ้ที่เคยสงสัยตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามอยู่นะเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ๊ะอันนี้คืออะไรเอ๊ะนี่มันเป็นยังไงเอ๊ะนี่มันเป็นยังไงนะ ฟังธรรมะไปเรื่อยๆก็อ๋อ อ๋ออ๋อ เริ่มเข้าใจไปเรื่อยๆ ชัดเจนไปเรื่อยๆบรรเทาความสงสัยได้ นะ ข้อต่อไปทิฏฐิงอุชุงกโรติ ทำความเห็นได้ถูกตรง นะก็จะ สัมมาทิฏฐินะความรู้ความเห็นความเข้าใจ นะก็จะถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จะถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ข้อสุดท้าย จิตตมัสสะปสีทติ จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใส เมื่อเรา ได้ทั้งสี่ข้อได้ความรู้ความเห็นที่ถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ แล้วก็ปฏิบัติได้ไปเป็นลำดับลำดับ นะมันก็เกิดความเจริญขึ้นในจิต จิตเราก็พ้นทุกข์ขึ้นไปความเลื่อมใสก็มากขึ้น ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นประโยชน์ เราได้สัมผัสประโยชน์นั้นได้รับประโยชน์นั้น มากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับลำดับลำดับ เพราะฉะนั้นความเลื่อมใสจะเกิดขึ้นเมื่อ ชีวิตได้รับประโยชน์ที่มากขึ้นมากขึ้นชัดเจนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับ ก็จะมีความเลื่อมใส แต่คนที่ฟังแล้วไม่มีปัญญารับประโยชน์ นะก็จะเสื่อมความเลื่อมใสไปเรื่อยๆ <laughs> คนไม่มีปัญญารับ นะบางทีก็ฟังธรรมเพ่งโทษอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพ่งโทษฟังธรรม ฟังธรรมเพ่งโทษไม่มีปัญญารับมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะคนไม่มีปัญญารับธรรมะแท้เนี่ยมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆยิ่งฟังธรรมเพ่งโทษเนี่ยก็ยิ่งจะเสื่อมไปเรื่อยๆ เป็นความเสื่อมของชาวพุทธ7ประการ หนึ่งในนั้นคือเพ่งโทษฟังธรรม นะ เพ่งโทษฟังธรรมก็เสื่อมไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะ จะฟังธรรมก็ตามดูพฤติกรรมของท่านที่ ปฏิบัติได้ถูกต้องถูกดีนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปเป็นลำดับลำดับก็ตาม นะ ถ้าไปเพ่งโทษแล้วก็โอ้นะกลับหัวมันก็เสื่อม นะก็จะไม่เลื่อมใส ก็จะเสื่อมศรัทธาแล้วก็จะได้รับวิบาก จะได้รับวิบากร้ายแทนนะมันก็ไปคนละด้าน นะตัวเองก็ไม่ได้รับประโยชน์ แต่ถ้าเรา ฟังธรรมะแท้ๆแล้วเราก็ มีปัญญาที่รู้ว่ามีประโยชน์ แล้วก็มีความเคารพศรัทธา ฟังธรรมะแท้ๆนั่นแหละด้วยความเคารพศรัทธาด้วยความเปิดใจ ก็จะมีปัญญาที่รับได้ นะพอมีปัญญารับได้เห็นประโยชน์ก็จะโอ้ยิ่งเพิ่ม ความเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะมันก็จะเป็นเช่นนั้นพอเห็นประโยชน์ที่มากขึ้นมากขึ้น อ้าวก็ขอให้พี่น้องได้รับประโยชน์นะจากการฟังธรรมทั้ง5ข้อนี้กันทุกท่าน สาธุ คารวะธรรม คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ เจริญศีลสาธุ